สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ day twenty-three วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้วที่เราเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานมาด้วยกัน ฝึกอ่านภาษาอังกฤษและแปลนะคะ ก็ไม่ยากวันนี้พื้นฐานเหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากคำศัพท์ก่อนคำแรก animal A N I M A L animal แปลว่าสัตว์ คำต่อไป L A R G E S T largest largest ใหญ่ที่สุดนะคะ แปลว่าใหญ่ที่สุด largest L A N D land land พื้นดิน T R U N K trunk trunk งวง จำได้ไหม N K เท่ากับงองู แล้วก็มีคอควายการันนะคะ trunk งวง T A I L tail tail หาง E A R ear ear หู M A L E male male เพศชาย V E G E T A B L E vegetable vegetable ผัก A L O T O F a lot of a lot of จำนวนมาก C U T E C U T E cute cute น่ารัก ดูจากคำศัพท์แล้ว วันนี้เราจะมาฝึกอ่านเรื่องสั้นเกี่ยวกับสัตว์นะคะ ไปดูกันเลยสัตว์อะไรวันนี้ Elephant elephant แปลว่าช้างค่ะ elephant ช้าง An elephant is the largest land animal. An elephant is the largest land animal. นี่รู้แล้วนะคะ ถ้าแปลว่าช้างเนาะ ช้างเป็น largest แปลว่า นี่ largest ใหญ่ที่สุด ต่อไป land แปลว่าพื้นดิน animal แปลว่าสัตว์ ทีละอันอ่ะ ช้าง เป็น ใหญ่ ที่สุด พื้นดิน สัตว์ อ่ะ มาแปล ถ้าแปลทีละตัวก็จะได้ว่า ช้างเป็นใหญ่ที่สุด พื้นดินสัตว์ ช้างเป็นใหญ่ที่สุดพื้นดินสัตว์ ถ้าแปลทีละคำตรงตัวแบบนี้งง เราก็มาสลับ ให้เป็นสำนวนไทยว่า ช้างเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด บนบกเนาะ บนพื้นดินบนบก ช้างเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุด บนพื้นดินบนบกนะคะ ต่อไป It has a long trunk. It has a long trunk. It เป็นสรรพนามใช้แทนสัตว์สิ่งของแปลว่ามัน has มี long ยาว trunk วันนี้เลยคำศัพท์ที่เราเรียนไปวันนี้ trunk trunk แล้วตัวนี้ trunk แปลว่างวง มันมียาวงวง มันมียาวงวง ก็แปลเป็น มันมีงวงที่ยาว นะคะ ช้าๆนะไปช้าๆ ต่อไป It has a long tail. It has a long tail. เหมือนกัน มันมียาว มันมียาวอะไร tail แปลว่าอะไร tail tail T A I L tail แปลว่าหาง มันมีหางยาว มันมีหางยาวนะคะ มันมีหางยาวเนาะ บรรทัดต่อไป It has two big ears. มันมีสอง big ใหญ่ ears หู มันมีสองใหญ่หู เอามาเรียงให้เป็นประโยคภาษาไทยว่า มันมีหูที่ใหญ่สองอัน มันมีหูที่ใหญ่สองอันนะคะ Do you know? Do you know? Do เป็น verb ช่วยไม่แปล คุณรู้ Do you เป็นคำถามนะ ถ้าถ้า do you แบบนี้ถ้าเห็นเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายคำถาม คุณรู้ รู้อะไร คุณรู้ไหม ประโยคนี้แปลว่า do you know แปลว่าคุณ คุณรู้ไหม do you know คุณรู้ไหม รู้อะไร Only male elephants have ivory. Only male elephant have ivory. Only แปลว่าเท่านั้น อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคำศัพท์เรียนไปวันนั้น male แปลว่าเพศชาย ช้าง มีงา ทีนี้มาดูที่ขีดตรงนี้เห็นไหมคะ ขีดตรงตัว y อันนี้อ่านว่า ivory ivory แปลว่างา งาช้างนี่แหละค่ะ elephants มีหลายตัว เพราะฉะนั้น งาก็ต้องมีหลายอัน ให้เปลี่ยนจาก y มันเป็นกฎนะคะ ของภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเกิดคำนามคำนั้นลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เขียนเต็มๆว่า อ่านว่า ivory ivories นะคะ ประโยคนี้ถ้าแปลตามตัวเป็นคำคำ เท่านั้นเพศชาย ช้างมีงา เท่านั้นชายเพศเพศชายช้างมีงา ประโยคนี้แปลเป็นสำนวนไทยว่า ช้างตัวผู้เท่านั้นที่มีงา ใช่ไหม แปลให้เป็นภาษาไทยเนาะ แปลให้เป็นสำนวนไทย ช้างเพศผู้เท่านั้นที่มีงานะคะ ช้างเพศผู้เท่านั้นที่มีงานะจ๊ะ อันนี้เฉพาะที่ครูไปอ่านมาจะเป็นช้างเอเชียนะคะ ช้างเอเชียจะเป็นเฉพาะที่มีงาจะเป็นเฉพาะตัวผู้ แต่ตัวเมียไม่มีงา แต่ว่าถ้าเป็นช้างแอฟริกัน เขาจะมีงาทั้งทั้งเพศผู้เพศเมียเลยนะคะ เนาะ แล้วหูเขาก็จะต่างกันนะระหว่างช้างไทยกับช้างอเมริกา ช้างไทย ช้างเอเชียกับช้างอเมริกา ช้างแอฟริกาแหละ จะต่างกันนะ สังเกตที่หู ต่อไป they eat vegetables. They eat vegetables. They they เนี่ยแปลว่า พวกเขา พวกมัน มีหลายตัว มีหลายคน พวกมันกิน ผัก พวกมันกินผัก อันนี้แปลแบบเรียงได้เลยนะคะ พวกมันกินผัก ผักมีเยอะ มีพวกมันหลายตัวผักก็เลยเติม s นะคะ แสดงว่ากินผักเยอะ ต่อไป There are a lot of elephants in Thailand. There are a lot of elephants in Thailand. There are a lot of elephants in Thailand. There are ตัวนี้แปลว่า มี a lot of ให้ไปแล้วเนาะตอนต้น แปลว่าจำนวนมาก In แปลว่าใน Thailand แปลว่าประเทศไทย มีจำนวนมากช้างในประเทศไทย มีจำนวนมากช้างในประเทศไทย ประโยคนี้ เอามาแปลเป็นสำนวนไทย เอามาเรียงใหม่เป็น มีช้างจำนวนมากในประเทศไทย มีช้างจำนวนมากในประเทศไทย There are a lot of elephants in Thailand. There are a lot of elephants in Thailand. อ๋ออย่าลืมออกเสียง d ด้วยนะ Thailand ออกเสียงดอเด็ก มีช้างจำนวนมากในประเทศไทย ช้างก็เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไป They are so cute. They are so cute. They ก็พวกมัน พวกเขา พวกมัน so แปลว่ามาก ถ้าเอามาวางไว้ขยายหน้า an adverb adjective นะคะ cute น่ารัก พวกมันมาก น่ารัก พวกมันน่ารักมาก อันนี้จะแปลก็ได้ พวกมันเป็นมาก น่ารัก มันก็ฝั่งทะแม่งทะแม่ง เอามาเรียงใหม่เป็นสำนวนไทยก็คือ พวกมันน่ารักมาก อันนี้ละไว้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแปล ถ้ามันไม่เข้ากับประโยคนะคะ พวกมันน่ารักมากนะ เห็นไหม ค่อยๆแปล แปลเป็นคำใหม่ๆ ถ้าเรายังไม่เก่งก็แปลเป็นคำๆไปก่อน แล้วก็เอามาเรียงในสมองใหม่ให้เป็นสำนวนไทย จริงไม่ ถ้าใหม่ๆเราก็จะก็ต้องเรียงแบบนั้นเนาะ แต่ถ้าเราอ่านเยอะๆ ฟังเยอะๆ เราก็ไม่ต้องเรียง เพราะเราจะเข้าใจภาษาอังกฤษไปเลย แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้ความอดทน ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาพูดถึง YouTube นะคะ แล้วก็งงไม่เข้าใจไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอยากเรียนภาษาอังกฤษ ไปที่ YouTube นะ ตอนนี้อยู่ที่ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณอยู่ในช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ไปตรง Playlist ให้ไปคลิกตรง Live เรียนฟรีภาษาอังกฤษ ตรงนั้นครูจะโหลดวิดีโอที่สอนตั้งแต่ เอ บี ซี อะค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นอะให้คุณเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็เรียนตามลำดับค่ะ ตามลำดับวิดีโอเลยนะ จะได้เข้าใจเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานเลย แล้วก็มาเรียน มา มาเรียนแปล มาเรียนอ่านนะ มัน มันไม่เข้าใจหรอก คุณก็จะฟังแล้วคุณก็ไม่ ไม่เก็ต ไม่เข้าใจอ่ะ จะทำให้รู้สึกว่ายาก เพราะว่าไม่มีพื้นฐาน หรือพื้นฐานไม่ค่อยดี มีคำศัพท์น้อย ก็ให้เนี่ยค่ะ ไปช่องนี้ Subscribe แล้วก็ไป playlist อันนี้ ไป playlist ชื่อนี้นะคะ เรียน ไลฟ์ เรียนฟรีภาษาอังกฤษนะคะ หรือไม่ก็เข้ามาเรียนสดพร้อมกัน สองทุ่ม เนี่ยช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ครูจะสอนถึงประมาณวันที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด นี่แหละนะคะ เรียนพร้อมกันสองทุ่มใน Facebook นะ โอเคใน Facebook อยู่เนี่ย อันนี้นะ กดไลค์หรือกดติดตามชื่อเพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษนะคะ ใครที่เพิ่งมาก็เดี๋ยวดูย้อนหลังนะ ถ้าตอนนี้ไม่ว่างก็ไปดูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ได้ครูจะโหลด โหลดอันเนี้ยวันเนี้ยวิดีโอเนี้ยลงในลงใน YouTube ด้วยนะคะ ไปดูย้อนหลังใน YouTube ก็ได้เนาะ ใครที่ยังจำไม่ค่อยได้ ยังจำศัพท์ไม่ได้ ยังจำโครงสร้างประธานกริยากรรมอะไรพวกนี้ไม่ได้ ก็ไปไล่ดูทบทวนนะคะ วิดีโอย้อนหลังเนาะ ใน Facebook ก็ได้ แต่ว่า Facebook มันต้องเขาเรียกว่าอะไร สไลด์ สไลด์ลงมันอยู่ข้างล่างข้างล่างแหละ เพราะว่าเราเรียนกันมาหลายวันแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วยี่สิบกว่าวันละ ถ้าไปดูใน YouTube ใน playlist อะมันจะเป็นเรียงไว้ละครูจะเรียงไว้ละ ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะคะ โอเค วันนี้ that's it for today. See you tomorrow. พรุ่งนี้ก็มาฝึกอ่านแล้วก็ฝึกแปลเหมือนเดิมนะคะ เราจะอีกสักสองเรื่องนะ ฝึกอ่านฝึกแปลเสร็จแล้ว เราก็จะไปเริ่มฝึกเขียนประโยคง่ายๆ เขียนเรื่องสั้นง่ายๆ คำศัพท์ใกล้ตัวหรือเรื่องในชีวิตประจำวันนะคะ อีกสักสองสามวันเนาะ เราจะทำทั้งฝึกอ่านฝึกแปลแล้วก็ฝึกเขียนด้วยกันนะ โอเค see you tomorrow. Bye.
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไปกดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ที่ Facebook จะสอนตั้งแต่ A ถึง Z เทียบสระ พยัญชนะภาษาไทยภาษาอังกฤษ จนเขียนและก็อ่านออกค่ะ มาเติมความรู้ไปด้วยกันทุกวันนะคะ